สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทานก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์นะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อบุฟเฟ่ต์ ชามละ 99 บาทนะครับ อยู่แถวหนองก้างปลานะครับบ่อวินนะครับ ก็มีสบายนางมีลูกชิ้นนะครับ แล้วก็มีเนื้อ เนื้อไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวป้าเขาเอามาเติมอยู่นะครับ ก็เป็นเนื้อ เปื่อยนะครับ แล้วก็ตับ นะครับ นี่เราก็ ดู กับของแก้มนะครับ ก็จะมี เกี๊ยวกรอบขนมหวานนะครับ พอเราได้ ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะครับเราก็มาปรุงพริกถั่ว นะครับ แล้วก็ น้ำส้ม นะครับ แล้วก็น้ำปลาปรุงตามชอบเลยนะครับ ตอนแรกก็ลองบะหมี่ก่อน นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมน้ำ แล้วเราก็หยิบ ตับลงไปนะครับ แล้วก็ ลูกชิ้น นะครับ ลูกชิ้นก็ใส่ประมาณ6ลูกนะครับ อันนี้เราก็เปิดฝา เนื้อนะครับ เป็นเนื้อเปื่อย ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลวกสบายนางมาใส่นะครับ แค่นี้ก็เต็มถ้วยแล้วนะครับ เราคน อีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ลองเส้นหมี่ขาวนะครับ ก็ปรุงรสชาติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ถั่วลงไปนะครับ นี่เราก็หยิบแต่เนื้ออย่างเดียวแล้วนะครับ ลูกชิ้น2ลูกพอนะครับ แล้วก็ตามด้วยของหวานนะครับ เป็น เฉาก๊วยแล้วก็วุ้นนะครับ น้ำแดง นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจบนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ